สวัสดีจ้านะคะ มื้อนี้สิพามาห่อข้าวต้มใบบักพร้าวจ้า ไปบุญวันออกพรรษาเนาะค่ะเนาะ ภาษาเขมรเรียกว่า วิกอันซอมสเลิ๊กโดง วิกแปลว่าห่อ อังซอมแปลว่าข้าวต้ม สเลิ๊กโดงแปลว่าใบมะพร้าวนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวของเรานะคะ ที่เราไปล้างแล้วนะคะ แล้วก็เอามะพร้าวของเรามาขูดนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ ที่เห็นก็จะใส่ถั่วลงไปด้วยนะคะ จะเอาถั่วไปคั่วไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน แล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาคลุกเคล้ากันทั้งข้าวเหนียวทั้งมะพร้าวที่เราขูดแล้ว แล้วก็เม็ดถั่วของเรานะคะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ชิมดูว่ารสชาติพอดีหรือยังนะคะ ถ้าพอดีแล้วเราก็พอแค่นั้นนะคะ บางบ้านเติมน้ำตาล บางบ้านไม่เติมน้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ แต่บ้านนี้ไม่เติมน้ำตาลนะคะ อาศัยความหวานจากกล้วยเอานะคะ แม่ก็ห่อตั้งแต่เช้าค่ะ เตรียมไว้ตั้งแต่เช้านะคะ น้าไปขูดมะพร้าวให้นะคะ น้าหว่างนะคะ จากนั้นเราเอามาผสมนะคะ วันนี้ก็ทำเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วบางส่วนนะคะ จากนั้นนะคะ สิพามาเบิ่งแม่ห่อเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เฮาก็เฮ็ดนี่ใบบักพร้าวตามที่แม่เฮ็ดเลยนะจ๊ะ เฮ็ดลักษณะนี้นะคะ เฮาก็เติมข้าวลงไปจ้านะคะ เติมข้าวลงไปข้างล่าง จากนั้นเฮาก็สิเติมกล้วยนะจ๊ะเนาะ ตอนแรกเพิ่นว่าแต่กล้วยสิบ่พอ เพิ่นเลยผานเป็นชิ้นน้อยๆนะคะเนาะ เพิ่นเอากล้วยไว้สองหวีนะคะ เพิ่นเฮ็ดหลาย บัดทีนี้เพิ่นเอากล้วยไปให้กินอยู่นานะคะ ก็เลยเอากลับมาให้เพิ่นคืนนะคะ ใส่กล้วยลงไปเสร็จแล้ว เฮาก็เติมข้าวลงไปเนาะจ้ะเนาะ เอากระบวงกดๆๆนะคะ เอากระสอนของเฮากดลงไปนะคะ เพื่อให้มันแน่นๆเนาะจ้ะเนาะ มันสิได้ห่อง่าย เอามือกดลงไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้มันแน่น เฮาสิได้แบบว่า เอาใบบักพร้าวมาปิดทับกันได้ง่ายนะคะ นี่ ให้ปิดทับกันในลักษณะนี้เลยนะจ๊ะ เฮาก็หูดไปหูดมาให้มันเสมอกันนะคะ เพื่อที่ว่าเฮาสิได้มัดง่ายเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิได้พันเสือกลงไปง่ายนะคะ เฮาก็ลูบๆนะคะ จากนั้นเฮาก็เอาเสือกฟางของเฮาที่เตรียมไว้นะจ๊ะ ถ้าคนมีเสือกนั้นแฮ่งแต่ดีค่ะ เสือกที่เขาแบบว่าเอาไปอัดฟางจ้ะ แน่นดีขนาดเลยนะคะ นี่จ้ะ เฮาก็เอามาพันในลักษณะจั่งซี้เลยนะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ ระยะห่างพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ นี่ พันไว้จั่งซี้เลยนะคะ หรือเฮาสิไล่ลายเสือกให้มันงามก็ได้นะคะ แล้วแต่เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พันลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนสุดเลยค่ะ นะคะ นี่พันไปอีกนะคะ ไล่ไปจนเบิดเสือกนั่นแหละค่ะ ไล่ลงไป ข้างบนนี่เฮาสิพันตรงหัวตรงท้าย เฮาสิพันถี่ๆแหน่นะคะ ประมาณจัก 2 ถึง 3 นะคะ เพื่อบ่ให้น้ำเข้าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าน้ำเข้ามันสิบ่แซ่บ จากนั้นเฮาก็มัดเสือกไว้นะคะ เพื่อบ่ให้มันหลุดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ กว่าสิได้แต่ละอันก็บ่ง่ายปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ารสชาติของเพิ่นก็แซ่บอยู่นะคะ นี่เกือบจะได้แล้ว ได้แล้วจ้า หนึ่งอันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ นั่นเริ่มได้หลายแล้วนะคะ น้าสาวเพิ่นก็มาซอย แม่เพิ่นก็ขออนุญาตเหยียดเท้านะจ้าเนาะ เพราะว่าคนเฒ่ามันก็ปวดแข้งปวดขานะคะ เฮ็ดโดนหลาย ได้แล้วจ้านะคะ ไปซอยแม่ห่อคือกันค่ะนะคะ ก็ห่อเป็นอยู่จ้านะคะ ถึงสิบ่ค่อยงามปานใด แต่ก็เฮ็ดพอได้กินอยู่จ้า นี่จ้า จากนั้นเราก็มามัดเป็นจุก จุกละห้า จุกละห้านะคะ มัดไปเรื่อยๆ จนเบิดนั่นแหละค่ะนะคะ มัดเพราะหยัง เพราะว่าเวลาเราต้มมันสิได้ง่าย เอาออกก็สิได้ง่าย มันสิบ่ลอยพันกันนะคะ ตรงปลายมันสิบ่ลอยพันกัน อาจงเนาะค่ะ อาที่อยู่บ้านพ่อนะคะ เป็นน้องสาวพ่อเนาะ เพิ่นห่อยาวๆ นะคะ เพียงแขนหนึ่ง บ่แม่นศอกหนึ่งนะคะ เพียงแขนหนึ่ง ใบไอ้บักพร้าวยาวส่ำใดเพิ่นก็ห่อส่ำนั้น เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ จากนั้นเราก็มาก่อไฟเนาะจ้าเนาะ มาติดไฟนะคะ เพื่อที่ว่าเราสิต้มข้าวต้มเนาะจ้านะคะ ต้มข้าวต้มนี่นะคะ เราก็สิต้มประมาณสามเทื่อพู้นละจ้ะ สามเทื่อในที่นี้ก็คือว่าเติมน้ำลงไปจักสามเทื่อ น้ำมันบกประมาณครึ่งหนึ่ง เราก็เติมลงไปอีกรอบหนึ่ง บกอีก เราก็เติมลงไปอีก ก็เติมน้ำประมาณแบบว่าครั้งแรกด้วยนะคะ ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม รวมกันเป็นสามรอบเนาะจ้าเนาะ นี่เราก็จัดข้าวต้มใส่หม้อเลยจ้านะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ นี่ น้ำนี้ถือว่าเป็นน้ำรอบแรกของเรานะคะ เทลงไปให้เต็มหม้อเลยจ้านะคะ จากนั้นเราก็เอาไปค้างใส่เตาของเราเนาะจ้าเนาะ ถ่านก็เฮ็ดเอง บ่ได้ซื้อเขาดอกค่ะนะคะ ต้นไม้มันโค่นในฮั้วในสวนก็เฮ็ดเอา นี่จ้า พอมันบกลงไปจั่งซี้นะคะ เราก็เติมน้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง บกอีกก็เติมอีกรอบหนึ่ง เติมใหม่สองรอบ รวมอันเก่าเป็นรอบหนึ่งนะคะ รวมเบ็ดเสร็จเป็นสามรอบนะคะ เติมถ่านลงไปนำเนาะจ้ะ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันซอมสเลิ๊กโดงของเรานะคะ จากนั้นเราก็เก็บถ่านเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไหไว้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเหลือเราก็เอาไปย่างกินอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากินบ่เบิดภายในมื้อเดียว สะหอมๆ แซ่บๆ จ้า สวัสดีค่ะ